ครับวันนี้ตมก็พามา
มา ก็ เข้าไป
ชม นักข่าวของอัมรินทร์กับไทยรัฐสัมภาษณ์กันนะครับ
ก็พยายาม บีบคออีกรอบ
ที่เรื่องที่เกิดขึ้นที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ
น้องช้างก็พูดว่า ทำร้ายผมอย่าทำร้ายผม
ครับ
ก่อนที่ จะมีแบบคนเข้ามาห้ามจากนั้นพี่ก็คิดว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจบแล้วมันจบแล้วแหละ
ครับ
เพราะมีคนเข้ามาห้ามเพราะเหตุการณ์นี้มันเหมือนว่ารุนแรงแล้วรุนแรงแล้วตั้งแต่
ครับ
มาทำข่าวที่กกอกจากนั้นอยู่ดีๆแกเดินเดินกลับไปแล้วแกเดินย้อนกลับมา
ครับ
เดินปรีเข้ามาหาพี่เดินตรงเข้ามาจะเอาเรื่องอ่ะเหมือนลักษณะเหมือนจะเอาเรื่องแล้วก็บอกว่า ถ่ายมีพี่มีสิทธิ์อะไรไปถ่าย
อื
ถ่ายแกทำไม
ม
ไปถ่ายเนี่ยต้องได้รับอนุญาตนะแล้วก็พยายามจะมาดึงโทรศัพท์จากมือพี่
อ
พี่บือกทำไมทำไมล่ะทำไมล่ะผมมาทำตามหน้าที่ผมทำตามหน้าที่แล้วผมก็พี่ก็เลยเอา
ม ครับ
โทรศัพท์เก็บแต่แกเหมือนว่าแกก็ยังไม่หยุดนะ พยายามจะเดินเข้าใส่แล้วก็แต่พอดีก็มีพวกยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่เห็นเหตุการณ์
อืม ครับ ครับ
เข้ามาห้าม
ตอนนั้นตกใจไหมครับวินาทีนั้นเกิดอะไรขึ้น
บอกตรงตกใจเหมือนกันนะตกใจเหมือนกันเพราะว่าเอาอยู่ดีลุงเป็นอะไรทำไมของขึ้นได้ถึงขนาดนี้
อื ม ครับ ก่อนหน้านั้นเห็นว่าพี่ติเองก็ทำข่าวกกอกมาหลายเดือนตั้งแต่เป็นเรื่องใหม่ๆเลย ก็มีความสนิทสนมกับลุงพลพอสมควร เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนไหม
พฤติกรรม ในการที่แบบว่าถึงเนื้อต้องตัวแบบหรือทำทำร้ายร่างกายอะไรยังไม่เคยเห็นแต่พฤติกรรมที่ว่าพูดเสียงดังกระโชกโคกฮากเนี่ย
อืม ครับ
เราเคยเห็นมาแล้วเราเราเคยเห็นมาแล้ว
อืมสุดท้ายเรามองเรื่องนี้ยังไงครับในเรื่องของการทำร้ายร่างกายในคุกคามเรามองว่าเราถูกคุกคามไหมครับตอนนี้
เรามองว่าเราถูกคุกคามขนาดเราเป็นสื่อเราเป็นสื่อเราเป็นสื่อแล้วถ้าหากว่าเป็นชาวบ้านตาสีตาสาธรรมดาล่ะ
ครับ ครับ
ลุงเขา จะ ถึงเนื้อต้องตัวหรือว่าทำรุนแรงถึงขั้นขนาดไหนถ้าหากว่าอะไรที่มันไม่ถูกใจไม่ไม่สบอารมณ์เขาเงี้ยครับ
ครับ อืมมีความกังวลไหมครับถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำทำงานในพื้นที่ต่อนะครับ
ก็ อืมนิดหน่อยแต่เราก็คืองานก็คืองานความเราก็ต้องตีแผ่ความจริง
ครับ อืม ครับแต่เราก็ไม่ได้แจ้งความ
ทุกๆด้าน ใช่เราไม่ได้แจ้งความ
อืมโอเคครับผมขอบคุณครับนี่แหละโอเค ขอบคุณคุณติมากนะครับจากไทยรัฐทีวีครับ
เนี่ยมึงทำแบบนี้กูก็ต้องไปสัมภาษณ์
โอเคอ่ะ insert insert มาคุยอ่ะ insert มาคุยนี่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 อย่างนี้เออ insert มาคุย
ดู
ยังไงยังไงนี่แหละ
เออคุยจะยิ้มเครียดเครียด
ออก เออออกหลายๆช่องเออเครียดเออแต่แต่ เครียดจะได้คุยอืมสุดยอดเลยคืนนี้ ดูดูข่าวดูข่าวโอเคเรียบร้อยอ่าอันนี้ก็คือ
โอเค
เจ๊หมีหนูขอสั้น
นี่เป็นการสัมภาษณ์ของนักข่าวอัมรินทร์สัมภาษณ์ไทยรัฐนะครับ กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านะครับ
โอเคครับ อ๋อคุยกันครับอ่านัดกันแล้วครับ
เดี๋ยวเราก็ จะเดินทางกลับนะครับ หลังจากที่นักข่าวสัมภาษณ์เสร็จนะครับ
เป็นอันตรายได้จะมาได้ มา save น้องไอด้วยนะ
อย่าฝากให้แต่น้องไอซ์ save save ตัวเองบ้าง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้
เอาเอาตรงศาลเลยไหม
ถามเรื่องอะไร
จะได้จะได้คุ้มครองเลยให้ศาลคุ้มครองเลย
อ๋อ
พึ่ง
ตรงนี้เลยก็ได้
ไปตรงนั้นเหรอ เฮ้ยพวกนี้ห้ามฉันที่บอกโอ้โห
เอาดังๆเลย
มีแม้ เนี่ยห้ามโดนบุหรี่เนี่ย
โอเค
ทำไมไม่เอาคนอื่น
นี่จะถามเรื่องนี้แหละวันนี้เดินทางมาทำไมบ้างเดินทางมาทำอะไรอ่ะเห็นว่าเราโดนโดนโดนข่มขู่เนาะโดนข่มขู่แบบไหนสิ่งที่เราจะทำก็คือก็เล่าไปเลยว่าตั้งแต่เมื่อวานเราไปที่อำเภอเนาะหลังจากที่เราไปร้องเรียนเนี่ยกลับมาเราเจออะไรเนี่ยจนจนนำไปสู่การนำมาแจ้งความ อ่าแล้วทีนี้ก็ก็จะถามความรู้สึกนิดนึงว่า เรารู้สึกยังไงตอนนี้หลังจากพฤติกรรมของลุงพลพฤติกรรมของยูทูบเบอร์ข้างกายเขา เรามีความกังวลมากขึ้นไหมเราต้องการยังไงอะไรเงี้ยเพราะตรงนี้มีคนให้สัมภาษณ์บอกว่าอยากให้กองกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลในพื้นที่โดยส่วนตัวเราต้องการแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยส่วนมากจะเป็นเรื่องความรู้สึก เนาะเรา
เอาดังๆเลย
ดังๆเหรอ
เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยิน
พร้อมไป
ครับวันนี้เราเดินทางมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราเดินทางมาลงบันทึกประจำวัน
แจ้งความ
ค่ะ
แจ้งความใครครับวันนี้
อ่าแจ้งความไอ้ก็เรื่องที่เราไปส่งหนังสือทางอำเภอเนาะ
ครับ
แล้วกลับมาเราก็ไปเห็นไลฟ์สดของยูทูบเบอร์บางช่อง
ครับ
อ่า อ่าที่ไลฟ์สดบอกว่า อะไรตบละห้าร้อยอะไรประมาณเนี้ย
อืมจะตบคนที่ไปแจ้ง
ใช่มันก็เหมือนเหมือนคุกคามเหมือนเดินข่มขู่ด้วย
ความรู้สึกเราเป็นยังไงครับหลังจากที่ได้เราได้ยินประโยคนั้นจากยูทูบเบอร์คนนั้น
ความรู้สึกคือแย่ค่ะ แย่มากเลยแทนที่เขาจะเออ ปรับตัวเข้าหาชาวบ้านไหมหรือว่าอะไรเนาะกลับมาแบบนี้มันมันมันแย่ค่ะแย่
ทั้งๆที่มาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่
แต่ก็มามามาจะทำร้ายคนในหมู่บ้านอีก
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เราก็เลยเดินทางมาแจ้งความ
ใช่
ครับตอนนี้ครับเรามีความกังวลเรื่องอะไรบ้างครับ
อ่าเราก็มีความกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
อืม
ค่ะ
และในส่วนของลุงพลครับที่ผ่านมาเราเคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนไหม
ในอ่า <laughs> พูดได้ไหมเนี่ยที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ก็อย่างที่ที่เราเคยเคยให้สัมภาษณ์ต่อกับสื่อไว้หลายๆครั้งคือลุงพลเขาก็เป็นคนหัวร้อนอ่าเป็นคนแบบนี้แหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
แกเป็นแบบนี้มานานแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมแล้วในส่วนเนี่ยครับในส่วนของยูทูบเบอร์เองของลุงพลเองหลังจากนี้เนี่ยเรามีความต้องการจะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการยังไงบ้างในพื้นที่เนี่ยเพื่อความปลอดภัยของชีวิตเราเนี่ย
คือความต้องการหลักแรกคือเราต้องการอ่ากำลังจากเจ้าหน้าที่
ครับ
ให้เยอะกว่านี้ค่ะในหมู่บ้านน่ะ
ครับ อื
มาคอยคุ้มกันหมู่ชาวบ้านบ้าง
อืม
รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วไม่ไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งเลย
ครับอืมไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งตอนนี้
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นเห็นเราเคยเห็นแกลงไม้ลงมือกับใครบ้างไหมฮะ
อ่าถ้าเห็นจริงๆนะคือเราเรายังไม่ไม่เห็นนะคะแต่ว่าเราก็แค่ได้ยิน
ไม่เห็น แค่ได้ยิน
เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ทุกครั้งใช่ไหม
ครับ
อ่า
อืมโอเคครับ จากเหตุการณ์ที่ทำร้ายนักข่าววันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ เราเห็นคลิปแล้ว
โอ้ย
น่ากลัวเลย
มันเนาะมันน่ากลัวค่ะน่ากลัวมาก
ครับ อืม
ก็เท่าที่รู้ก็มีทั้งผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
มีนายอำเภอใช่ไหมคะอยู่ด้วยน่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็น้องนักข่าวสื่อมวลชนตั้งเยอะแยะน่ะ ก็ยังกล้าเนาะ
อืม
ก็กลัวค่ะกลัว
เราก็เลยกลัวเนาะโอเคครับผมขอบคุณมากมากๆครับเอ้ยอีกคำถามหนึ่งหลังจากนี้เราต้องการให้ยูทูบเบอร์อยู่ในหมู่บ้านหรือต้องการให้ออกไป
ในความคิดของของพี่เนาะ
ครับ ครับ
ถ้าจะปั่นจะอะไรต่อแบบเนี้ย จะสร้างอ่าความแตกแยก ซึ่งมันมันเริ่มละ
ครับ
เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเยอะเรื่อยๆแล้วขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ชาวบ้านเริ่มแตกแยก
ใช่ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขอความกรุณาออกจากพื้นที่เลยยิ่งดีค่ะ
อืมโอเคครับ
ในส่วนในส่วนในส่วนที่มันไม่ดีนะ
ครับ
อ่า
อืมแต่ก็คือเป็นรายบุคคลเนาะบาง
ใช่
คนโอเคครับ ผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ
อ่าเรียบร้อย
เยี่ยม
โอเค
จะประตูนั้นมันน้อยผดว่าเขาแล้วยิงประตูนอก
ขนาดขนาดนักข่าวยังโดนเลย
ใช่
แล้วชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นนี่เยอะมากเลย
เขายังไม่ไว้หน้าเลยเนาะสัมภาษณ์จะได้ตอนไปฮะเอาอีกเลย
แกก็แกก็ยังไม่หยุดแกก็ยัง คนเอะอะโวยวายโวกเวกโวกเวกอยู่
ตอนนั้นตกใจไหม
ตกใจนิดนึงตกใจ
เพราะไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้หรือว่ายังไงอะคะ
ไม่เคยเห็นว่าแกจะทำร้ายนักข่าวได้ถึงขนาดนี้แต่ไอ้พวกเสียงตรงเสียงดังอะไรเราเราเคยได้ยินเราเคยได้ยินแกมาพูดแบบนี้แหละเราเคยได้ยิน
อืมพี่ติหลายคนอะสงสัยว่า เอ๊ะ เหตุการณ์ก่อนหน้าเนี้ยมันมีอะไรหรือเปล่าที่ไปทำให้ลุงเนี่ยเกิดอาการโมโหหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยขึ้นพี่ติช่วยนึกย้อนกลับไปหน่อยว่าวันนี้มันมีไหมอะไรที่เป็นการไปแบบเอ่อเหมือนยั่วโมโหหรือเปล่า หรือว่าเราไปจี้ถามอะไรลุงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีนะไม่มี ไม่มีเลยถ้านึกตั้งแต่เมื่อเช้าเมื่อวานมะรืนก็ไม่มีเลยนะเพราะเราไม่คุยกับแกเลยเพราะเราหลังจากแกที่ไม่ให้สัมภาษณ์เราก็อ่ะเราก็ไม่ก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายไปสัมภาษณ์แก
อืม
แต่ไม่รู้วันนี้แกขึ้นได้ไงก็ไม่รู้
อืม
อากาศก็ไม่ได้ร้อน
อืม
แต่อยู่ดีขึ้นเฉยเลย
อืมตั้งแต่ทำข่าวมาเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมพี่ติ
อืม ตั้งแต่ทำข่าวไม่เคยนะไม่เคยเลยนะ
ครั้งแรก
ใช่แหล่งข่าวที่แหล่งข่าวจะทำร้ายไม่มีนะ นี่ครั้งแรก
อืมอืมอืมพี่ติมองเหตุการณ์นี้ยังไงมันมีการคุกคามการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนไหม
โอ้ แบบ ขนาดเราเป็นนักข่าวนะแล้วตรงนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้อยู่ด้วยนะคนเยอะแยะ แต่แกยังแบบว่า ยังคุกคามนักข่าวได้แล้วถ้าหากว่าประชาชนคนธรรมดาตาสมตาสีตาสาอย่างเงี้ยนะ จะ โดนขนาดไหนถ้าเกิดว่าถ้าแกทำไปทำให้แกแบบว่าไม่พอใจหรือว่าขัดใจแกอะไรแบบเนี้ย
อืมวันนี้แจ้งความไหมพี่ติ
ไม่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 ให้ให้ฟ้าแจ้งไปเลย โอเค โอเคมาคืนนี้เสร็จมา โอเคไหมครับ
เออเออแบบจริงๆนะหลายคนมันแบบมันตั้งคำถามนะพี่ว่าแบบเฮ้ยก่อนเกิดเหตุอ่ะมันแบบเราไปยั่วโมโหอะไรเขาหรือเปล่า เราไปถามคำถามอะไรด้วย
ไม่ ไม่เลย ไม่เลย
เออเพราะมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเลย
ใช่
เขาไม่คุยกันอยู่แล้ว
ใช่ไม่คุยกันเลยไม่คุยกันอยู่แล้ว
อืม
เรียบร้อยไหม ผมต้องไป
โอเค จะมีสัมภาษณ์ให้
โอเคครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ